เนื้อหาของวิชานี้จะเกี่ยวข้องกับหลักการและลักษณะของการศึกษา อันนั้นคือเนื้อหาในสัปดาห์แรกนะคะ ต่อมาสัปดาห์ที่2เราจะเรียนเรื่องประวัติการศึกษาไทย แล้วก็ต่อมาเราจะเรียนปรัชญาการศึกษา ต่อไปอาทิตย์ที่ 4 ก็จะเป็นจดหมายเกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่ 5 คือเรื่องพัฒนาการศึกษาวิชาชีพครู
คุณครูครับตรวจให้หน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวคุณครูตรวจให้นะครับ ทำถูกเก่งมากเลยนะครับ นี่ครับ
ขอดาวเพิ่มอีกได้ไหมครับ
เอาไว้คราวหน้านะถ้าหนูทำถูกแบบนี้แล้วก็ตั้งใจนะครับคุณครูจะเพิ่มให้ดีไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
หมอก เฮ้ยหมอก หมอก
อะไร
คิดอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้อ่านเรื่องการวางเงื่อนไขอะ
เออ
แล้วนึกถึงตอนเด็กๆแบบว่าที่ต้องทำงานอะแล้วแลกกับแบบดาวอะกับของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเคยได้ไหม
อ่า เออ เออ
ดาวอาจารย์อะ
เราก็เคยได้เว้ยตอนเด็กๆอ่ะขยันมากเลยเพื่อจะให้ได้ดาวมาเว้ย
พรุ่งนี้สอบตัวสุดท้ายแล้ว จะได้เป็นปีสองแล้ว
เออจริงจะปิดเทอมแล้วเนี่ย
เออจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ย
เวลาผ่านไปอย่างเร็วเลยอะ
อืม
งั้นกลับก่อนแล้วกันพรุ่งนี้อ่านหนังสือสอบ
โอเคสู้ๆ พรุ่งนี้เจอกัน
เออ เออเรากลับละ
ไปแล้วกลับแล้ว
กลับดีๆนะ
มีงานเหมือนกันอืม
ปีหนึ่งนักเรียน set up เอาแบบเดิมอะ เร็วๆนะหิว เออเจอกัน
หมอกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากเลยแต่น้องสนุกนะจอยมากเลยอะน้องรุ่นนี้ดีเนาะ
อืมพรุ่งนี้หมอกว่างไหม
กี่โมงอะ
ประมาณ10 โมงอะไปเอาเสิร์ฟโรงเรียนกัน
ได้อยู่นะอืม
งั้นเจอกันที่ป้ายรถเมล์หน้าคณะ10 โมง
ได้ เจอกัน
เฮ้ยทำไมหมอกยังไม่มาอีกอ่ะ เดี๋ยวเราโทรตามหมอกให้แล้วกันนะ หมอกไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
10 โมงกว่าแล้ว ไปกันเถอะเดี๋ยวมันจะสาย
เฮ้ยวันนี้ observe โรงเรียน30 missed call
พิม ไปเอาเสิร์ฟโรงเรียนมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ
พิมเราขอโทษ เรามัวแต่ทำวัดประเมินอ่ะเราเลยตื่นสาย
เราก็ต้องทำเหมือนกันนะหมอก ทุกคนก็ต้องทำเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าหมอกมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกนะ เป็นครูนะหมอก งานเยอะแล้วก็หนักด้วย ถ้าหมอกยังแบ่งเวลาไม่เป็น เราคงทำงานร่วมกันไม่ได้หรอกนะ ขอโทษด้วยนะหมอก ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ทำไมคุณถึงเลือกคุณครูสอนแบบบรรยายล่ะวิธีการสอนรูปแบบการสอนมีตั้งหลายรูปแบบทำไมคุณถึงไม่เลือกมาใช้คุณเรียนวิชาออกแบบการเรียนการสอนมาแล้วไม่ใช่หรอทำไมไม่เอาความรู้จากวิชานั้นมาใช้ล่ะ ลองนึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นนักเรียนสิให้นั่งฟังอย่างเดียวบรรยายอย่างเดียวคุณชอบไหม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆคุณก็ต้องใส่ใจนะลองกลับไปคิดดูดีๆอีกครั้งหนึ่ง
พิมพ์ เราว่าเราเป็นครูไม่ได้หรอก เราไม่ได้เรื่องเลยอะ
ไม่มีใครไม่มีข้อบกพร่องหรอกนะ เราก็มี แต่การที่เรามาเรียนคณะครุศาสตร์เนี่ย เพื่อที่จะเป็นครูให้สำคัญที่สุดนะ อาจารย์เขาติงงานอ่ะ เขาให้เอามาปรับเอามาแก้ไข ไม่ใช่มานั่งท้ออยู่แบบนี้
มอง
พิมพ์ได้ที่ไหนอ่ะ
ได้ที่ไหนอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นภาระงานหนูวันนี้เป็นกิจกรรมอิสระที่เอาเนื้องานข้างหน้าไปใส่
เราจะทำได้ไหม
ก็ตกแต่งชิ้นงานก็เท่านั้นนะคะ
ต้องทำได้สิ โน้สอนคาบแรกเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะเนี่ยเราใช้วิธีสอนแบบ co-op แบบ TGT อ่ะเด็กก็แบบสนุกนะได้ความรู้ดีมากเลย
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
อืม
ว้า
ทำอะไรกันอยู่
ยังไง
คาบแรกเป็นไงบ้าง
เหนื่อยอยู่นะวันนี้แต่ว่าแบบตอนแรกคือเด็กคุยกันเนาะแต่โชคดีว่าเรามีสื่อเขาเรียก อืม
ดีว่ะ ตาเราละ
ต่อไป
เอาลายต่อไป สู้เลย
สู้ๆนะ
สู้สู้ สวัสดีครับนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ หมอกทำวิจัยในชั้นเรียนเสร็จยังสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ
เออจริงนี่สัปดาห์สุดท้ายแล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะเนี่ย
จริงแต่อ่านแล้วนะ เราผ่านไปเร็วมาก
ถ้าในวันนั้น ผมเลือกที่จะเดินตามคนอื่น โดยไม่ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ผมคงไม่มีวันนี้ วันที่
4 3 2
เฮ้ยวันนี้ observe โรงเรียน30 missed call เดี๋ยวมันแหก วันนี้ observe โรงเรียน
เราคงทำงานร่วมกันไม่ได้หรอกนะ คนละออก
เราคง
เอาใหม่เถอะเนาะ
ฮัลโหล หมอกเหรอ
หมอกเหรอ
ต้องทน เพื่อให้คน ได้เข้าใจ
5 4 3 2 1
คัดได้ไหม กูว่าน้องอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy สอง สาม